อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงในอำเภอจะนะในรอบกว่า 2 ปีนะคะ แม้ว่าเหตุการณ์จะจบลงไปแล้ว แต่ว่ายังทิ้งร่องรอยความเสียหายในพื้นที่เกิดเหตุ และความหวาดกลัวของชาวบ้านก็ยังคงเกิดขึ้น แม้ว่าเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปเยียวยาแก้ไขก็ตาม คุณภัสราจิตคำติดตามผลกระทบที่ตามมาหลังเหตุปะทะค่ะ
แม้ว่าเหตุการณ์ปิดล้อมในหมู่บ้านตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจบลงที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยคนที่ 4 ได้ที่มัสยิดโคกเค็ดจนทำให้ความตึงเครียดในหมู่บ้านคลายลงได้ แต่เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้ใช้ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นชุมชนนานกว่า 10 ชั่วโมง และวิสามัญฆาตกรรมผู้ต้องสงสัย 3 คน ขณะนั้นมีชาวบ้านไม่น้อยกว่า 10 ครอบครัวต้องอพยพออกจากบ้านเรือน ใช้ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านเป็นศูนย์อพยพชั่วคราว รัศมีห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 100 เมตร แม้จะกลับเข้ามาใช้ชีวิตในบ้านได้ตามปกติ แต่ความหวาดกลัวทำให้บรรยากาศในชุมชนที่เคยคึกคักเต็มไปด้วยร้านค้า วันนี้เป็นไปอย่างเงียบเหงา หลายคนหวาดกลัว วิตกกังวล และรู้สึกไม่ปลอดภัย
เคยอยู่นารามาก่อนมันก็สัญชาตญาณนะ <laughs> ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้จักเขาก็ไม่ใช่คนที่นี่
เราก็เลยเก็บตัวอยู่ในบ้านตอนแรก
เก็บตัวอยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงนะหมอบหมอบเบว่าให้หมอบนะเพราะว่าไม่รู้ว่ากระสุนมันจะมาทางไหนรั่วทะลุ ประตูบ้านเขาแล้วบ้านก้าเนี่ยมันก็ต่ำแต่ว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ที่ว่ารถของ ทหารเขาตั้งกำลัง กันเกาะกำแพงไว้ที่หน้าบ้านพอดี
ตอนนี้เรารู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเลย แล้วกลัวนึกถึงลูก ความปลอดภัยของลูกยังคิดเหตุการณ์เมื่อวาน ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้าน ลูกเราอยู่ในบ้านสองคน จะทำยังไง ใครจะรับผิดชอบลูกชีวิตลูกเรา ประมาณนั้น ยังคิดถึงลูก มองหน้าลูกตลอด
หลังจากนี้จะยังไงดีคะ
ก็
ก็คงอีกหลายวันอีกนานอีกนานกว่าจะลืมภาพตรงนี้
เยียวยา อีกนานกว่าจะเปิดร้านได้กว่าจะ
กว่าจะ
ลืมทุกอย่างได้ก็คงต้องใช้เวลาค่ะ
แต่เมื่อสิ้นเสียงการเผชิญหน้าจบจากเหตุการณ์ความตึงเครียด เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงย้อนกลับไปชุมชนที่เกิดเหตุ เพื่อพูดคุยกับผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนาและประชาชน ทำความเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้แสดงความขอโทษและชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอน
การปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายเราต้องทำตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ไม่ให้มีผลกระทบต่างๆและต้องระมัดระวังโดยเฉพาะพื้นที่ ที่มีชุมชนอย่างที่นี่ก็เป็นชุมชนก็เราก็ระวังเมื่อวานก็เห็นว่าใช้เวลานานจริงๆแล้วก็จะทำทุกขั้นตอนก็ต้องคิด แล้วก็ว่าทำไปแล้วมันมีผลกระทบต่อสิ่งปลูกสร้างไหมมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจบ้างอะไรต่าง แม้กระทั่งการที่จะใช้อาวุธอะไรต่างๆก็แทบจะน้อยมากนะครับ
วันนี้ร่องรอยกระสุนปืนตามกำแพงหรือผนังบ้านเรือนในจุดต่างๆกำลังถูกปรับปรุง ลบภาพความเสียหายจากเหตุการณ์ปะทะ ซ่อมแซม ปะแต่งให้สวยงามเหมือนเดิม แต่ความเงียบสงบ การดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายในชุมชนเล็กๆ ของหมู่บ้านอำเภอจะนะ จะกลายเป็นภาพในความทรงจำของความสูญเสียในใจของชาวบ้านที่นี่หรือไม่ คงต้องใช้เวลาเพื่อไม่ให้ชุมชนแห่งนี้ กลายเป็นอีกพื้นที่ของความรุนแรงจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภัสรา จิกคำ ThaiPBS รายงาน